COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะ เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกัน ในข้อพระคัมภีร์ โรมบทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึง 8 ด้วยกันนะคะ ชีวิตใหม่ในพระคริสต์ ดังนั้นพี่น้องทั้งหลาย โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลาย ให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่มีชีวิตและเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่าน อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม ข้าพเจ้าขอกล่าวแก่ท่านทุกคนโดยพระคุณซึ่งประทานแก่ข้าพเจ้าแล้วว่า อย่าคิดถือตัวเกินที่ตนควรจะคิดนั้น แต่จงคิดอย่างสุขุม สมกับขนาดความเชื่อที่พระเจ้าประทานแก่ท่าน เพราะว่าในร่างกายเดียวนั้น เรามีอวัยวะหลายอย่าง และอวัยวะนั้นมีหน้าที่ต่างกันอย่างไร เราผู้เป็นหลายคนยังเป็นกายเดียวในพระคริสต์และเป็นอวัยวะแก่กันและกันอย่างนั้น และเราทุกคนมีของประทานต่างกัน ตามพระคุณที่ประทานแก่เรา คือถ้าของประทานเป็นการเผยพระวจนะ ก็จงเผยตามกำลังของความเชื่อ ถ้าเป็นการปรนนิบัติก็จงปรนนิบัติ ถ้าเป็นผู้สั่งสอนก็จงสอน ถ้าเป็นผู้เตือนสติก็จงเตือนสติผู้ที่ให้ก็จงให้ด้วยใจกว้างขวาง ผู้ที่ครอบครองก็จงครอบครองด้วยเอาใจใส่ ผู้ที่แสดงความเมตตาก็จงแสดงด้วยใจยินดี เอเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับข้อพระคัมภีร์ในตอนนี้นะคะ จากพระคัมภีร์ตอนนี้ได้กล่าวถึงการดำเนินชีวิตใหม่ในพระคริสต์ อาจารย์เปาโลได้เข้าเตือนสติและหนุนใจให้พี่น้องคริสเตียนทุกคน เริ่มต้นด้วยการถวายตัว ถวายชีวิตของเราที่เหลืออยู่ อย่างจริงใจนะคะ และก็ในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า เพื่อมีชีวิตที่เป็นที่พอพระทัยและถวายเกียรติแด่พระเจ้า และเมื่อเราเป็นผู้ที่บังเกิดใหม่ในพระเยซูคริสต์แล้วนะคะ เราก็ต้องยอมให้พระเยซูเข้ามาในชีวิต และเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิต อย่าให้เราติดกับดักและรับค่านิยมแบบคนในโลก แต่ว่าเราจะต้องดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้า เพื่อที่เราจะมีจิตใจใหม่ที่เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นนะคะ ส่วนงานของพระเจ้าจะเคลื่อนและเกิดผลได้ ก็ต้องขึ้นอยู่ที่เราทุกๆคนนะคะ ที่จะต้องร่วมกันรับใช้ ตามของประทานและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพราะว่าพระเจ้ามีของประทานแต่ละคนนะคะที่เจาะจงไม่เหมือนกัน แต่พระเจ้ามีจุดประสงค์เดียวกันนะคะ ก็คือว่าให้เราใช้ของประทานแต่ละคนร่วมกัน เพราะว่าเราเป็นกายเดียวกันในพระคริสต์นะคะ จากข้อพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะ ก็สิ่งที่ได้แล้วก็สิ่งที่จะนำไปใช้นะคะ ก็ จะได้ในส่วน ในเรื่องของเริ่มต้น จากที่ตัวเราก่อนนะคะ เริ่มต้นจากการสร้างชีวิตของเราจากภายในก่อน ก็ได้ทั้งหมด 3 ประการนะคะ ประการแรก การยอมจำนนนะคะ เราต้อง ยอมลดความเป็นตัวเองลงก่อนนะคะ แล้วก็ไม่มองแค่ตัวเราเองเท่านั้น แต่ว่าให้เรามองไปที่พระเจ้ามากขึ้น ให้เราเปลี่ยนเป้าหมายชีวิตของเราใหม่ ให้เรามีเป้าหมายใหม่ เป็นเป้าหมายที่เราอยากจะรับใช้พระเจ้า และเราอยากทำเพื่อพระเจ้ามากขึ้น เป็นเป้าหมายที่ไม่ใช่เพื่อตัวเราเองนะคะ แต่เพราะว่า เรารักพระเจ้าและเราเห็นคุณค่าของการไถ่ของพระเจ้า เราจึง อยากจะถวายตัวยอมจำนนกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ประการที่2สิ่งที่ได้นะคะ เราต้องเป็นคนที่ยอมในเรื่องของ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่นะคะ โดยการที่เราต้องแสวงหาและติดสนิทกับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ เราจะไม่เอาตัวของเราเนี่ยไปจดจ่ออยู่กับกระแส และก็ค่านิยมแบบคนในโลก เพราะเมื่อเราใกล้ชิดใครเราก็จะเป็นเหมือนคนนั้นใช่ไหมคะ แต่ให้เราหันมาใกล้ชิดพระเจ้าดีที่สุด ถ้าเราใกล้ชิดพระเจ้า ชีวิตเราก็จะปลอดภัยนะคะ และเราก็จะมีชีวิตที่เหมือนพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้น ประการที่3นะคะ สุดท้ายนะคะ สิ่งที่ได้ ก็คือว่าให้เราเนี่ย มีชีวิตที่เสริมสร้างกันและกัน มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และคอยหนุนใจ กันและกันเสมอนะคะ ในการรับใช้พระเจ้า ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะ สาธุการแด่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ ที่เข้ามาเตือนสติ ให้เราจะดำเนินชีวิตใหม่ ให้สมกับที่เราได้รับความรอด ขอให้เรามอบถวายทุกสิ่ง ให้อยู่ในการทรงนำของพระองค์ และให้เราทำทุกอย่างอย่างสัตย์ซื่อ และให้ทุกสิ่งเป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้า อธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน